สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะมีคลิปนะครับให้พวกเรามาดูนะครับแล้วก็ฝึกทำตามใครที่มีสระก็สามารถทำตามได้แต่ใครที่ไม่มีสระก็ให้ดูคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับก่อนที่พวกเราจะลงสระในการว่ายน้ำนะครับ ท่าที่หนึ่งครับ อ่าหมุนแขนขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ครับยก อ่ายกละสิบ นะครับยกละสิบครั้งนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนลงสระนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้จะเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ ก่อนพวกเราจะลงสระนะครับ และก่อนลงสระนะครับเราก็จะมีท่าที่พวกเราต้องฝึกปฏิบัติทุกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะให้พวกเราดูวิธีการนะครับก็คือท่าที่จะให้ปฏิบัติ ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ แต่ต้องทำทุกครั้งนะครับก่อนลงสระนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นท่าอบอุ่นร่างกายบนบกก่อนนะครับอ่าอันนี้นะครับอบอุ่นร่างกายต่อไปก็คือการ นั่งขอบสระเตะขานะครับ ประมาณยี่สิบครั้งนะครับนั่งขอบสระเตะขาเตะขาสลับขึ้นลงนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับประมาณ ยี่สิบอันนี้เราจะทำทุกชั่วโมงนะครับ ครูจะให้พวกเราฝึกทำทุกชั่วโมง นะครับก่อนลงสระนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการอบอุ่นร่างกายเหมือนกันนะครับอ่านอนคว่ำครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานในการอบอุ่นร่างกายเหมือนกันนะครับนอนคว่ำเตะขาขาเหยียดตึง นะครับฝึกให้เกิดความชำนาญเราต้องทำทุกชั่วโมงนะครับก่อนที่จะลงสระ ถ้าพวกเรามาเรียนที่สระเราก็จะได้ทำแบบนี้ทุกชั่วโมงนะครับ ก่อนที่จะลงสระนะครับ นี่ก็เป็นการอบอุ่นร่างกาย เบื้องต้นต่อไปท่าที่สามก็คือการดำน้ำเป่าลมนะครับ อ่าการดำน้ำเป่าลมสิบครั้ง นะครับ หนึ่งสองอึ๊บอันนี้ก็คือการดำน้ำเป่าลมนะครับ อ่าให้พวกเรา ฝึกทำทุกครั้งก่อนลงสระนะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ดำน้ำลงไปแล้วก็เป่าลมออกนะครับให้มันมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ขึ้นมาอ้าปากหายใจเข้านะครับ ลงไปกั้นหายใจเป่าลมออกนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ครับสำหรับสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้นะครับ ก็จะมาเรียนในท่านะครับ นอนหงายหมุนแขนกอดโฟมเตะขานะครับ อันนี้ก็เป็นท่ากรรเชียงนะครับ ในการหมุนแขนนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปดู คุณครูน็อตสาธิตให้ดูเลยครับ เริ่ม ช้าๆนะครับ หมุนแขนเปลี่ยนข้าง นะครับ ทีละข้างนะครับ แบบนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ การฝึกนะครับ การหมุนแขนกอดโฟมเตะขานะครับ หมุนทีละข้างนะครับ แล้วเราก็กอดโฟมไปด้วยนะครับ เพื่อให้เราลอยตัวได้นะครับ ในการฝึกนะครับ โดยการใช้โฟมนะครับ และก็จะมีท่า อบอุ่นร่างกายบนบก และก็ในน้ำให้พวกเราได้ฝึกปฏิบัติทุกครั้งที่ได้ลงสระนะครับ ก็คือนะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ บนบกแล้วก็การนั่งขอบสระติดขานอนคว่ำติดขา แล้วก็ดำน้ำเป่าลมนะครับ อันนี้พวกเราก็จะฝึกกันทุกครั้งเมื่อได้ลงสระนะครับ อันนี้ก็จะให้พวกเราฝึกตลอดนะครับ ถ้าได้ลงสระอ่าเป็นไงบ้างครับในการหมุนแขนอ่าพวกเราฝึก ให้ได้นะครับ ฝึกบ่อยๆ ฝึกทำซ้ำๆสำหรับ ครูขอฝาก ให้พวกเราไป อัดคลิปใครที่ส่งมาแล้วนะครับ ก็ได้คะแนนไปแล้วนะครับ ครูก็ตรวจให้คะแนนไปแล้วบางคนนะครับสำหรับส่งมาให้ตรวจแล้ว แต่บางคนที่ยังไม่ได้ส่งมาก็ให้ทำแล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับ ครูประจำชั้นก็ได้นะครับอ่าขอฝากให้พวกเราส่งงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ